ยิ้ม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 
เย้ ไอทะเลครั้งแรกกะกายร้องไห้แล้ว
ไม่จม มานั่งมัน
กะกายร้องไห้แล้ว
แก้มตีนเข้าหน้าน้อง
เอาเออ
กะกายร้องไห้ไหมคะ กะกายเก่งจังเลยอะเก่งจังเลยก่อนเก่งจังเลยเร็ว
เฮ้
เล่นน้ำใช่ไหม เออ น้ำใสวิ่งเลยนี่ น้ำใสวิ่งเล
อ้าวแก้มมึงก็
ย <laughs> แกอย่าไปชนน้องสิลูกน้ำเข้าหน้าน้องเห็นยัง
เออไม่รู้เรื่องเลย อืม
แม่แม่โอ้จะกายร้องเพลงให้ทะเลฟังงู จะกายร้องเพลงให้ทะเลฟังงู
เดิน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  เดิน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 
เดินนะ
เดินเดิน
เดินนะ เดินนะ อ่ะเดินนะ อ่ะเดินนะ
เดิน
ทะเลค่ะทะเล
ไก่จ้า
น้องแก้มได้กินน้ำทะเลทุกครั้งเลยแม่
ไก่จ้า
ขอแม่
จ้าเอ๋
แม่จ๋า
จ้า
แม่จ๋าน้องแก้มมุดน้ำเข้าไปใช่ไหมน้ำทะเลเข้าปาก
เหรอ
โคตรเค็มเลย
เอา Keam เลย นี่ แล้วตายเล่นน้ำแล้ว หายกลัวแล้ว
โอ๊ย อุ้ย กะน้ำนั่นดู
จ้าเอ๋
อุ้ย
จ้าเอ๋
โอ้
จ้าเอ๋
ไปที่ร้อนไม่ดี
อีเอ้ยนั่นนั่นนั่นเดินเร็วเดินเร็วเดินเร็วเลย เดินเร็วเลย
เดิน
เดินเร็วเลย
เดิน
เดินเร็วเลย อย่าไปชนน้องลูกเดี๋ยวน้ำเข้าหน้าน้อง
น้ำทะเลเข้าปาก
ยี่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 
เดินเลย นี่